สวัสดี ยามมื้อแลง ทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนันมักจ๊วดผามออีแดง สวัสดีผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube เสี่ยนันมักจ๊วดผามออีแดง Channel ทางเฟซ เฟซบุ๊ก เสี่ยนันมักจ๊วดผามออีแดง Channel ได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ ช่องทาง TikTok นะครับ ก็ผมเสี่ยนันมักจ๊วดผามออีแดง Channel ก็ขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาชมผม ขอบคุณ หนึ่งพัน ยอดวิว สองพัน ยอดวิว ที่เข้ามารับชมผม ผมก็เพิ่งทำช่องใหม่ อาจยังไม่มีคนรู้จัก และอาจยังไม่มีคนติดตามมากมาย แต่ผมก็จะทำคลิปลงคลิปตลก คลิปสายกินเนาะ สายดื่ม เว้าแบบง่ายครับ อีสานบ้านเฮา เสี่ยวเหล้าคอเดียวกันบ่ ถ้าคอเดียวกันมาเถอะแม่ มาชนแก้วเนาะครับ เสี่ยวเหล้า เสี่ยวเหล้า ภาษาไทยเฮาก็แปลว่าสหายสุราเนาะ แต่อีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเสี่ยวเหล้า ก็ขอบคุณทุกท่านทั่วประเทศไทยที่เข้ามารับชมผม ให้ได้ยอดวิวหลักพัน ก็ผมก็บ่แม่นคนดังนักร้องอิหยังเนาะ ก็เลยบ่มียอดวิวหลักหมื่น หลักแสน หลักล้านคือเขา ผมก็คนบ้านนอก คนศรีสะเกษ ทีเด็ดกันทรลักษ์ ผามออีแดง ก็ทักทายทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่ากินข้าวแลงกันหรือยังเนาะ อยากกินข้าวแลงแน่ อากาศเป็นจั่งใดพี่น้องทั่วประเทศไทยเฮา ก็ผมว่ามันก็ร้อนคือกันเนาะ ร้อนเอาหลาย เปิดพัดลมนอน ยามคืนผมก็เปิดพัดลมเกียร์สาม จนว่าบางทีก็จนว่าได้อาบน้ำจักสามสี่รอบ เพราะว่าบรรยากาศมันร้อนนะครับ เอ่อใกล้สงกรานต์แล้วเนาะครับ ก็พี่น้องทุกคนเนาะที่ทำงานอยู่เมืองไกลเมืองกรุง อีกบ่กี่มื้อก็เทศกาลสงกรานต์ ก็เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยสุผู้สุคน ฮอดบ้านเฮา ฮอดหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกหน้าผัวหน้าเมียเนาะ บ่าวผู้ชายเฮาแสวสาวไปหาครอบครัวยามเทศกาล สงกรานต์ ส่วนผมเองก็จะกลับคือกันนะครับ กลับกันทรลักษ์เนาะบ้านภูมิสรอน ทางขึ้นผาหมอยแดง ไผบ่มีหม้องเที่ยวก็เรียนเชิญนะครับ เที่ยวศรีสะเกษบ้านผมเนาะ อำเภอกันทรลักษ์ชมแสงตะวันโผล่ยามเช้าที่ผาหมอยแดง แล้วก็ชมปราสาทโดนตวน เป็นปราสาทโบราณหลายนับพันปีเนาะครับ ก่อนสิขึ้นหมอยแดงก็อยู่ทางซ้ายมือ เป็นปราสาทเก่าโบราณ นั่นก็คือปราสาทโดนตวน อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเขตหมู่บ้านภูมิสรอน ตำบลเสาธงชัยเนาะครับ ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอบคุณครับทุกยอดวิวที่ติดตามรับชมผมเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ก็ยังบ่ทันมีคนรู้จักแต่ก็ขอบคุณทุกยอดวิวครับขอบคุณครับ